ยอห์นนะครับ จะมาถึงช่วงท้ายๆของปีแล้ว <laughs> เหลืออีกไม่กี่วันก็จะจบปีนะครับแล้วพระธรรมยอห์นก็จะจบตรงนั้นด้วยนะครับนี่คือสิ่งอัศจรรย์เราเห็นภาพนะครับงานคริสต์มาสซึ่ง บทเรียนเฝ้าเดี่ยวของเราก็เป็นเรื่องของที่พระเยซูถูกตรึงที่กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายโอ้พี่น้องดูเหมือนกับไม่สอดดู มันดูเหมือนกับตรงข้ามแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับมันร้อยลัดกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากและกำลังประกาศว่า เราในฐานะผู้เชื่อ นะครับเรานมัสการที่ทรงพระชนอยู่ พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายและช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ผู้นำนมัสการที่นำเพลงบุตรน้อยในลางหญ้าเมื่อสักครู่นี้นะเราเห็นภาพซึ่ง เป็นพระคุณพระเยซูนะครับที่พระองค์ทรงมาประสูติในลางหญ้าในช่วงอากาศที่หนาวเหน็บนะครับ แล้ว ไม่ใช่ในฟูกหรือว่าในที่นอนที่อบอุ่นแสนสบายไม่ใช่ นะครับตรงข้ามกับเราเลยนะครับเราอบอุ่น แสนสุขสบายแต่พระองค์ต้องบังเกิดในลางหญ้าซึ่ง เผชิญกับความหนาวเหน็บนะครับสิ่งที่พระองค์ทรงเสด็จมานะครับพระองค์มาเพื่อใครเราคือคำตอบ ครับ ธรรมยอห์น บทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันนี้สองข้อนะครับ ซึ่งขอบคุณพระเจ้าซึ่งมีความหมายเช่นเดียวกันมีความหมายมากนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของพระเยซูกับโทมัสโทมัสนี่เป็นสาวกของพระเยซู นะครับเป็นสาวกหนึ่งในสิบสองคน ซึ่งถือว่าเป็นสาวกที่อยู่ในเชิงใกล้ชิดเลย แต่สิ่งที่ ความคิดและความเชื่อ ก็สอดส่องมาถึงเราด้วย เราหลายคนก็มีพฤติกรรมหรือว่าเราก็มีความคิดแบบโทมัสน่ะเวลาเราอ่านแล้วเรานึกถึงว่าโอ้ยโทมัสนี่เป็นคนไม่เชื่อไม่ดีปฏิเสธแต่ต้องต้องเห็นก่อนถึงจะเชื่อ เราเองนะ หลายครั้งเรามักจะเป็นแบบนี้ครับพระวจนะคำของเจ้าได้กล่าวว่า ยอห์นบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับโทมัสที่เขาเรียกว่า ทิดูโมส ตรงนี้ก็คือ ฝาแฝดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสาวกคนหนึ่งในสิบสองคนนั้น ไม่ได้อยู่กับพวกเขาเมื่อพระเยซูเสด็จมา สาวกคนอื่นๆจึงบอกโทมัสว่าเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่โทมัสตอบพวกเขาว่า ถ้าข้าไม่เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์และไม่ได้เอานิ้วข้านี่แยงเข้าไปที่รอยตะปูนั้น และไม่ได้เอามือของข้าแยงเข้าไปที่สีข้างของพระองค์แล้ว ข้าจะไม่เชื่อ ขอเราสงบใจ พระเจ้าพระบิดา องค์เจ้าข้า โดยพระคุณของพระองค์ ในฐานะที่ข้าพระองค์ทุกคนในที่นี้ เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นสาวกของพระองค์ติดตามพระองค์ ขอพระเมตตาของพระเจ้าที่ ประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วย ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมน ฮาเลลูยา พี่น้องครับ โทมัส อ่าสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อ หัวข้อที่ผมตั้งชื่อในหัวข้อการเฝ้าเดี่ยวแบบ สาม แอล พี่น้องจริงๆแล้วการเฝ้าเดี่ยวแบบ สาม แอล นี้เราจะดูในเฉพาะในสิ่งที่เราโฟกัสอยู่ตรงนี้นะครับแต่หลายครั้งบางทีเราก็ต้องโยงไปหาเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงนี้เพื่อที่พี่น้องจะมีความเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในเหตุการณ์นี้นะครับ โทมัสซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ โทมัสนี่ ที่เขาเรียกกันว่าแฝดหรือฝาแฝดนะซึ่งน่าจะเป็นเขาจะมีอาจจะเป็นแฝดพี่แฝดน้องนะครับซึ่งตามกันมานะครับ โทมัสได้ติดตามพระเยซูและเป็นสาวก โทมัสนะครับ ในการเมื่อพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ บุคคลที่ พบพระเยซู ก็คือเป็นมีประสบการณ์ในการส่วนตัวก็คือมารีนะครับมารีนะครับพวก ผู้หญิงนะที่ได้พบกับพระเยซูเป็นการเป็นการส่วนตัวครั้งแรก นะครับเป็นการพบเยซู พบนะครับ เป็นการส่วนตัวในประสบการณ์ของมารี นะครับและผู้หญิงกลุ่มที่นั้นที่วิ่งไปนะครับไปที่อุโมงค์เพื่อจะไปปฏิบัติพระเยซูในวัน เช้าตรู่ของวันอาทิตย์ และหลังจากนั้นพระเยซูก็ทรงสำแดงพระองค์นะครับกับเหล่าสาวกนะครับ ในช่วงที่ เมื่อวานนี้เนาะนะครับในเนื้อหาเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นเรื่องของที่สาวกนะครับสาวกของพระเยซูคริสต์ได้ สามัคคีธรรมกับพระเยซูพี่น้องครับและที่พระเยซูคริสต์ทรงระบาย ระบายพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับสาวกเป็นครั้งแรกบอกจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิดข้อยี่สิบสองนะครับ เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขา ระบายลมหายใจ ระบายลมปราณหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่เขาพี่น้องครับ นะเมื่อพี่น้องได้ฟังพระวจนะนี้ หรือใช้เวลากับพระวจนะคำของเจ้า ขอให้เรารู้ว่า ถ้อยคำของพระเยซูพระคัมภีร์ก็คือพระวาทะ พระวาทะคือพระเยซูคริสต์เองเมื่อเราอ่านพระองค์ทรงระบายลมปราณของพระองค์มาสู่เราผู้อ่าน พระองค์ทรง ระบายลมหายใจของพระองค์ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งเป็นถ้อยคำของพระองค์มาสู่เราระบายพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับของพระองค์คือถ้อยคำของพระองค์มาสู่ชีวิตของเราพี่น้อง จงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด ถ้าพวกท่านจะอภัยบาปของใครบาปคนนั้นก็ได้รับการอภัยด้วยพี่น้อง เมื่อเราเป็นสาวกเราได้รับฤทธิเดชได้รับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับลมปราณลมหายใจนี้ ดังนั้นถ้อยคำของเราสำคัญมากเลยนะครับเราจะไม่พูด ในสิ่งที่ไม่สมควรไม่สมควรจะพูดเราพูดถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราพูดนะครับพระเจ้าคำของเจ้านี้บอกว่าเมื่อเราจะอภัยบาปใครคนนั้นก็จะได้รับการอภัยด้วย ถ้าท่านไม่อภัยบาปของใครบาปนั้นก็จะ บาปของเขาก็จะติดอยู่กับเขานะครับจะไม่ได้รับการอภัยดังนั้นนี่คืองานของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเป็นงานที่สาวกนะครับชุดแรกนะครับการสามัคคีธรรมครั้งแรก เขาได้อยู่กับพระเยซูคริสต์แต่ขณะนั้น โทมัสไม่ได้อยู่ด้วย โทมัสไม่ได้อยู่เอ่อโทมัสซึ่งเป็น หนึ่งในสาวกสิบสองคนไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ หัวข้อวันนี้ที่ผมแบ่งปันก็คือนะครับ หัวข้อเรื่องก็คือทรงสำแดงพระองค์เมื่อเรานมัสการพระองค์ ทรงสำแดงพระองค์เมื่อเรานมัสการพระองค์ เมื่อเราอยู่กับพระเจ้านะครับเรา พี่น้องผู้เชื่อ เราไม่ได้อยู่แค่เรากับพี่น้องผู้เชื่อแต่พระเยซูบอกว่า ด้วยว่ามีสองนะครับตั้งแต่สองคนขึ้นไป มาอยู่ร่วมกันในนามของพระองค์พระองค์ประทับอยู่ด้วย ดังนั้นการสามัคคีธรรมจึงมีความสำคัญ เมื่อมีการสามัคคีธรรมของพี่น้องนะครับพี่น้องของเราสองคนขึ้นไปอยู่ร่วมกันพระเจ้าประทับอยู่ด้วย นะครับ เหตุการณ์นี้โทมัสเอง ขณะครั้งแรกนั้นไม่ได้อยู่ด้วย โทมัสที่เรียกว่าแฝดทั้งเป็นสาวกหนึ่งในสิบสองคนไม่ได้อยู่กับพวกเขานะครับ เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาคือ ในช่วงข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ สาวก จึงไปบอกกับโทมัสว่าเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว นะครับข้อยี่สิบสี่นะครับแต่ท้ายตรงนี้บอกว่าเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว พี่น้อง ในการสามัคคีธรรม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราเองต้องพบกับพระเจ้าส่วนตัว ส่วนตัวคำว่าส่วนตัวนี้นะครับ พระเจ้าจะทรงสำแดงกับเราเมื่อเราแสวงหาพระองค์ ส่วนตัวในที่นี้เมื่อเรานมัสการพระองค์สามัคคีธรรมร่วมกันตรงนี้ พระองค์จะทรงสำแดงพระองค์กับเรา นะครับทางผ่านพระวจนะคำของเจ้าและเราเมื่อร้องหาพระองค์พระองค์ก็จะทรงสำแดงแก่เรา นี่คือในฐานะที่ผู้เชื่อ ถึงแม้ว่าเราไม่เห็นแต่เราก็ เชื่อนะครับเราไม่เห็นพระเยซูแต่เราก็ยังรักพระองค์นะครับขณะนี้ แต่โทมัสตอบพวกเขาว่านะครับนี่คือคำตอบจากโทมัส ถ้า ข้าไม่เห็นรอยตะปู <laughs> นะครับ สาวโทมัสเลยบอกว่าถ้าข้าไม่เห็นรอยตะปู ที่พระหัตถ์ของพระองค์ และไม่ได้เอามือแยงเข้าที่สีข้างของพระองค์ ข้าจะไม่เชื่อ <laughs> นะครับข้อยี่สิบห้านะครับ ถ้า ข้าไม่เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์และไม่ได้เอานิ้ว ของข้าแย่ลงไปที่รอยตะปูนั้น และไม่ได้เอามือนะครับเอามือนี่คือหมายถึงว่า แยงเข้าที่สีข้าง พี่น้องครับ ที่กางเขน สาวกของพระเยซูคริสต์เห็นพระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่กางเขน และที่สีข้างของพระองค์ถูกหอกนะครับของทหารโรมันแทงที่สีข้าง นะครับแล้วเมื่อหอกนั้นเอาหอกมานะครับ มีเลือดและน้ำได้ไหลออกจากสีข้างนั้น อ่าเป็นภาพที่ติดตาตึงใจของสาวก แล้วโทมัสเอง ก็ได้บอกว่าถ้าข้าไม่เห็นรอยตะปู ไม่ได้เอานิ้ว แหย่ที่สีข้าง ไม่ได้เอานิ้วแหย่ที่ฝ่ามือฝ่าเท้านะครับที่มีรอยตะปูและไม่ได้เอามือในแหย่ที่สีข้างข้าไม่เชื่อ นี่คือ สาวกที่ต้องการเหตุผล เชื่อความเชื่อของโทมัสตรงนี้ก็คือจะเชื่อเมื่อเห็นพี่น้องครับ ผมลองบอกว่าความเชื่อ ไม่ใช่ตาที่มองเห็นเพราะตาที่มองเห็นนั้นเป็นการที่เราต้อง จำนนแล้ว นะครับแต่ขณะนี้โทมัสนะครับได้แสดงความเห็นเหล่านี้นั่นคือเป็นธรรมชาติของเราเองนะครับ เราต้องเห็นก่อนเราต้อง พบก่อนเราต้องสัมผัสก่อนนะคือหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ จะไม่เชื่อไม่ใครบอกเมื่อใครเราจะไม่เชื่อเมื่อเราได้ไม่ได้สัมผัสนะครับนั่นคือหลักการ แต่เรื่องของพระเยซูไม่ใช่กำลังพูดถึงเรื่องความเชื่อเลยนะครับ เราเชื่อเชื่ออะไรนะครับ เราเชื่อในพระเยซูว่าพระองค์เป็นพระเจ้า เราเชื่อว่าพระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่งนี่เป็นความเชื่อของคริสเตียนนะครับความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ นะครับเราหวังไว้นะครับเป็นความแน่ใจว่า สิ่งที่เราเชื่อนั้น ถึงแม้ไม่เห็นนั้นก็มีจริงไม่เห็นแต่เชื่อไม่เห็นมีจริง นั่นคือความเชื่อ และมีในพระเยซูเท่านั้นนะครับในพระเยซูคริสต์เท่านั้น ความเชื่อนะครับเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วในสิ่งที่ ยังไม่มีนะครับเราเชื่อในสิ่งที่ เหลือเชื่อ เพราะว่าเราเชื่อพระเยซูคริสต์ทำได้ทุกสิ่งพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งเหลือเชื่อนะครับและเราเชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับนั่นคือเราเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นะครับเหลือเชื่อแล้วตามองไม่เห็น ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้ผมจะอยู่แค่นี้ก่อนนะครับแล้วจะเราจะต่อวันพรุ่งนี้สำหรับหัวข้อวันนี้ หัวข้อวันนี้ก็คือ หัวข้อทรงสำแดงพระองค์ นะครับเมื่อเรานมัสการพระองค์ พี่น้องครับ ข้อแรกนะครับ แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง ใน ขอให้เรารู้นะครับว่าเราเองนะครับเป็นสาวกของพระเยซูผู้เชื่อทุกคนนะครับเราเมื่อเชื่อในพระเยซูคริสต์ในวันคริสต์มาสนี้ ข่าวประเสริฐได้บอกกับเราว่า พระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคน เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เราวางใจเพื่อวางใจในพระเยซูคริสต์นะครับเราไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะครับเราโดยความเชื่อนี้เราเป็นสาวกของพระเยซูนะครับแล้วในการเป็นสาวกในที่นี้คือเราเชื่อ นะครับเมื่อเราเชื่อแล้วนะครับเอ่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เรา ติดตาม ติดตามพระเยซูแล้วก็ทำตาม คำสอนของพระเยซูนี่คือสาวก เชื่อก่อน แล้วก็เราติดตามและเราทำตาม ความเชื่อคือเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้านะครับเรารับคำสอนคือการอ่านพระคัมภีร์และติดตามก็คือเราดำเนินกับพระองค์วันต่อวันนะครับอย่างที่เราเป็นอยู่เข้าร่วมสามัคคีธรรมนะครับกับพี่น้องในคริสตจักรและกลุ่มต่างๆนะครับอย่างน้อยคือหนึ่งกลุ่มนะครับที่เราเข้าร่วมนมัสการด้วยกับพี่น้องนะครับนั่นคือการที่เรากำลังประกาศและก็เรากำลังบอกว่าเราเป็นสาวกนะครับประการที่สอง แอล หนึ่ง ข้อสองนะครับ เรานะครับสามัคคีธรรม ร่วมกับพี่น้อง การสามัคคีธรรมสำคัญมากเลย การสามัคคีธรรมนี่เป็นเรื่องของหัวใจภายในที่หิวกระหาย หิวกระหายพี่น้องครับ แล้วในการสามัคคีธรรมนะครับเราได้มีโอกาสนมัสการพระเจ้า ได้มีโอกาสร้องเรียกหาพระองค์ได้มีโอกาสได้ ได้ ได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระองค์ เมื่อเรานมัสการร้องเรียกหาพระองค์นะครับแล้วแสวงหาพระองค์พระเจ้าจะทรงสำแดงกับเรา ดังนั้นนี่คือการสามัคคีธรรมเพราะว่าเมื่อเราสามัคคีธรรมแล้วเราไม่ได้ คนเดียวนะครับแต่เราเองกับพี่น้องในคริสตจักรด้วยนะครับนี่คือการสามัคคีธรรมและพระองค์ประทับอยู่ด้วยเพราะว่านี่คือความแตกต่างของศาสนาศาสนาสอนนะครับให้เราทำแต่เรื่องของคริสเตียนหรือความเชื่อนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เราสัมพันธ์กับพระเจ้า สัมพันธ์กับพี่น้องและส่วนตัวเราก็ในการอ่านคัมภีร์นะครับ แอล หนึ่งข้อสามนะครับ แอล หนึ่งข้อสามคือ เราพบพระเยซู พี่น้อง เราพบพระเยซู ในการนมัสการเมื่อเราร้องเรียกหาพระองค์พระองค์สำแดงกับเรา เมื่อเราร้องเรียกหาพระองค์พระองค์สำแดงกับเราเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าพระองค์สำแดงกับเรา ดังนั้นในการ ในการสามัคคีธรรมหรือในการที่เราดำเนินกับพระเจ้าสำคัญที่สุดคือเราพบพระองค์เป็นการส่วนตัวนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้คือ ทรงสำแดงพระองค์เมื่อเรานมัสการนะครับเราเป็นคริสเตียนเราให้เรารู้ว่าเราเป็น คำว่าเป็นนี้ไม่ใช่พยายามนะครับมันติดอยู่กับเรานะครับอยู่กับเราเลยนะครับเราเป็นสาวก นะครับและสาวก แอล สอง คือสามัคคีธรรมกับพี่น้องนะครับ สามัคคีธรรมกับพระเยซูคริสต์โดยมีพระเยซูคริสต์อยู่กับเราและเราพบพระองค์ทุกครั้งนะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์แล้วเรานมัสการพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์เมื่อเรานมัสการพระองค์นะคะเราเป็นสาวกของพระเยซูเมื่อเราเป็นสาวกเราเชื่อในพระเยซูและติดตามพระเยซูและทำตามที่พระเยซูกระทำไว้นะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราสามัคคีธรรมกับพี่น้องในกลุ่มเซลล์หรือในกลุ่มต่างๆขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา เราพบกับพระองค์ในการนมัสการในการสามัคคีธรรมและในการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้ามีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะพี่น้อง สมุดเฝ้าเดี่ยว ปีสองพันยี่สิบสี่มีแล้วนะคะพี่น้อง อาทิตย์นี้ถ้าพี่น้อง อยากได้ก็จะติดต่อที่ท่านอาจารย์สวัยหรือที่น้องนุ้ยวรังคณานะคะพี่น้อง ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่น้อง หกเดือนมกราถึงมิถุนายนนะคะพี่น้องถ้า พี่น้องท่านใดยังไม่มีก็เรียนเชิญได้นะคะอาทิตย์นี้ที่คริสตจักรเหนือเกล้าค่ะช่วงต่อไปจะมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรติในการอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้
เดี๋ยวพี่ ขอแทรกหน่อยค่ะ ก่อนที่อาจารย์เชิดชูเกียรติจะ อธิษฐานนะคะ คือพิมพ์จะขอความร่วมมือจากพี่น้องนะคะ ในวันในวันงานนั้นน่ะนะคะ คือความที่พิมพ์ไม่ได้ไปประชุมกับพี่น้องเนาะ แล้วพิมพ์ก็เลยขอโอกาสตรงนี้นะคะว่า คือพิมพ์ขอเชิญพี่น้องทุกท่านน่ะนะคะ ที่จะ ต้อนรับคนที่เข้ามานะคะ โดยการที่ว่าเมื่อ ปฏิคมนะคะว่าเขา ทำทะเบียนแล้วเนี่ยเขาพามาส่งเนี่ยพิมพ์อยากต้องการพี่น้องทุกท่านนอกจากว่าทั้งทั้งที่ว่าพิมพ์ขอรายชื่อไปแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะว่า เราจะ เราจะต้อนรับพวกเขาโดยการที่ว่า เข้าไปถามเขาแล้วก็เขามีอะไรที่อยากให้พระเยซูอวยพรเขาไหมคือว่าเราจะเข้าไปอธิษฐานเผื่อทุกคนนะคะ ก่อนที่เขาจะเข้าไปจะไปโปรแกรมต่อไปไปลำดับต่อไปนะคะ พิมพ์ขอเชิญทุกคนนะคะ เพราะว่างานตรงนี้นะคะว่า ทุกคนทำได้ เพราะว่าเราได้ถูกสร้างความเชื่อมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ไปเราจะไปอธิษฐานแล้วก็วางมือทุกคนนะคะ พี่น้องไม่ใช่เพียงเฉพาะผู้นำเท่านั้นนะคะ เราทุกคนสามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วพิมพ์ขอความร่วมมือจากทุกคนที่จะ เข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นและเราจะไปช่วยปฏิคมแล้วก็ช่วย ทีมพี่เลี้ยงทีมสาวกนะคะเพื่อที่จะต้อนรับคนนะคะ คือเราจะไปอธิษฐานเผื่อเขาเลยนะคะ คือแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องศาสนศาสตร์ไม่ต้องกังวลเรื่องอ่ะเหตุผลนะคะ คือใช้ความเชื่อลูกเดียวค่ะ แล้วก็ ขออาจารย์เชิดชูเกียรติที่จะ อธิษฐานเจิมพวกเราทุกคนด้วยค่ะ ก็พิมพ์ขอประชาสัมพันธ์เท่านี้ค่ะ
ครับสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดฤทธิอำนาจของพระองค์ฤทธิพระคำฤทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ทรงโปรดเจิมมาเหนือพี่น้องที่นี่ทุกท่านและพี่น้องที่เหนือเกล้าให้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์พระบิดาเจ้าในการมีความกล้า เหมือนอย่างโทมัสพระบิดาเจ้าขอบคุณพระนามและสาวกทุกคนที่มีความกล้าในการปฏิบัติรับใช้ต่อพระนามของพระองค์ขอการเจิมมาในพี่น้องทุกท่านในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการเคลื่อนไหวในการหนุนจิตชูใจในการเป็นพี่เลี้ยงในการอธิษฐานวางมือและอวยพรแก่พี่น้องทุกท่านที่จะมีส่วนในภารกิจของพระเจ้าในพรุ่งนี้ และรับพรรับกำลังซึ่งมาจากพระเจ้ารับฤทธิ์รับอำนาจซึ่งมาจากพระเจ้า ขอบคุณพระบิดาเจ้าและเป็นพรแก่พี่น้องที่เดินทางมาในพรุ่งนี้ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่จะมีความรอดเกิดขึ้นอย่างมากมายวันพรุ่งนี้และเราทั้งหลายจะดูแลคนเหล่านั้นให้เติบโตขึ้นและมีส่วนในภารกิจของพระองค์ ในงานของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้า